ค่ะ สรุปคือแสดงต่อเนาะ ค่ะ เสียง เสียงอยู่ไสเสียง ค่ะ รอบนี้แม่นสิบ่เต็มที่กับสถานการณ์ฝนพายุ แต่กำลังใจของพี่น้องแล้วก็พลังใจของเจ้าภาพผู้จัดงาน ก็ยังยืนยันให้ลูกๆหลานๆ ให้น้องๆ ในครอบครัวเสียงอีสาน ได้แสดงให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ บ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง น้ำอยู่ใต้เวทีเพียงเคิ่งแข้ง อ่ะ ไฟกับน้ำก็มีความเสี่ยงมากเหลือเกิน เนี่ย บรรยากาศหน้างานกับชีวิตการต่อสู้ ซึ่งเอฟซีลูกๆ ได้เห็นด้านหน้าฮ้านหน้าเวทีกับความงดงามด้านศิลปศาสตร์การแสดงของศิลปิน ฉะนั้นกำลังใจจากพี่จากน้องนั่นเองที่เราจะต้องพบกันครึ่งทาง
อันนั้นกระเป๋านั้นมันเปียกแล้วนะ
เตรียมนะคะ น้องๆ ลูกๆ ค่ะ เตรียมแฟนเพลง แฟนหมอลำ เอฟซีของเฮาอยู่หน้าฮ้านค่ะ อันนี้เราไม่ว่ากันเนาะ มื้อนี้บ่ว่ากัน อภัยให้กันค่ะ กับเหตุการณ์ที่เราเองก็ห้ามฟ้าห้ามฝนบ่ได้ ผู้ลางคนว่าแม่ใหญ่นกเจ้าบ่ปักตะไคร้เลยบ่ <laughs> แม่ใหญ่นกยอมแพ้ <laughs> แม่ใหญ่นกยอมแพ้ นั่นก็หมายความว่า เอา ตอนนี้ฝนก็เบยไปแล้ว เบิกฟ้าเบิกฝน ให้การแสดงศิลปินในทีมงานของเฮาลูกๆ น้องๆ ได้เสร็จ หาหม่องอยู่หม่องเซาจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาพองผู้ง่อยลั่งละบัดนี้พี่น้อง ขอเปิดเพลงสองเพลงค่ะ พี่ฉัตรเปิดเพลงสองเพลง เปิดเพลงให้พี่น้องผู้อยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีก็ได้เตรียมตัวเตรียมใจ น้องๆ ก็ได้เตรียมความพร้อมคือกันค่ะ